สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามา ชำ มะยมค่ะเพื่อนๆ <laughs> นี่ค่ะ ตัดมาแช่น้ำเอาไว้ รากเขาเริ่มจะออกแล้วค่ะ เป็นตุ่มๆ ขาวๆแล้ว จริงๆก็ไม่ได้ตัดเข้าจากต้นหรอกนะ พอดีต้นเขาล้ม ก็เลยตัดกิ่งออกบ้าง อันนี้ยังไม่มีตุ่ม เดี๋ยวจะเอาไปปลูกใน กระถางค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเขาออกรากแล้วค่อยเอาปลูกลงกระถางใหญ่ๆอีกที เดี๋ยวปลูกกระถางเล็กก่อนค่ะ เตรียมกระถางแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ สองกิ่งของเรา เราจะชำไว้ในกระถางก่อนค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้เขาออกราก นี่ ถ้าเขารัดใบยาวๆก็คือออกรากแล้วนะคะเพื่อนๆ แต่ตอนนี้ยังใบยังเล็กอยู่ เขายังไม่ออกรากแต่เขาแตกใบแล้วค่ะ ขอโทษนะคะเพื่อนๆ อยู่ใกล้ถนนค่ะ เสียงรถดังมากเลย นี่ค่ะ รองก้นกระถางแล้วค่ะเพื่อนๆ เอาถ่านแล้วก็เอา ใบไม้รองไปแล้วค่ะ อันนี้ก็ดินของเรา จะชำเข้าไว้ในกระถางก่อนนะคะ กิ่งมะยมคือ ตัดฝักชำได้ค่ะเพื่อนๆ เขางอกง่ายมากเลยนะคะเพื่อนๆ รอบที่แล้วไม่ได้ตั้งใจปลูกนะคะ ตัดกิ่งเขาเอาทิ้งไว้ตั้งหลายวัน แล้วก็เอากิ่งนั่นแหละ คิดว่าเขาไม่งอกหรอก เอาไปเป็นไม้ค้ำต้นพริกค่ะเพื่อนๆ สรุปเขาแตกใบแตกราก ตอนนี้ต้นโตแล้วค่ะ เนี่ยเตรียมออกรากแล้วนะคะเพื่อนๆ มีตุ่มขาวๆนี่ค่ะ แช่น้ำไว้ตั้ง2 อาทิตย์แล้วมั้ง อันนี้แหละค่ะ ชำเขาไว้ก่อน เสียงรถเด็กแว้นนะคะเพื่อนๆ แถวนี้เยอะมากค่ะ แต่งท่อแบบ <laughs> หูแทบพัง ต้องทำใจค่ะอยู่ริมทาง ใส่ดินไว้แบบนี้ ตั้งไว้ใกล้น้ำเลยค่ะเพื่อนๆ รดน้ำได้ทั้งวัน <laughs> ชำกิ่งมะยม ไม่ต้องปลูกกับเม็ดมันนานมากเกินไปค่ะเพื่อนๆ ปลูกกับกิ่งเนี่ยไวดี เขาสามารถงอกได้ เมื่อก่อนไม่รู้ว่ากิ่งเขางอกได้นะคะเพื่อนๆ ไม่เคยรู้ แค่นี้ค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ อีกหน่อยน้องก็จะใบเยอะกว่านี้ เดี๋ยวพาไปดูต้นที่ปัก เอาไปเป็นไม้ปักค้ำต้นพริกแล้วเขางอกนะคะเพื่อนๆ มันคือใหญ่มากค่ะ ต้นนี้ค่ะเพื่อนๆ โอ้เขางอกงามแล้วค่ะ สูงแล้วด้วยค่ะ นี่ค่ะ แตกกิ่งก้านขึ้นมา สวยงามค่ะ